สวัสดีครับเจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ ยังคงอยู่กับ ธีมหรือว่าเทศกาลโอไรออน เรียกอย่างว่า Crimson Project หรือชื่อไทยคือ โลหิตอาฆาตนะครับ มาถึงความอาฆาตนะตอนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลกิจกรรมอันนี้แหละ มันก็จะมีของขายที่เป็นโทนสีดำแดงออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็เข้ากับตัวเทศกาล ถามว่าชอบไหมก็ชอบสีดำแดงเป็นคู่สีที่ดูดิโคตรเท่ไหม
I'm the leader of the pack.
นี่คือชุดขั้นสูง เอาไปใส่กับทรงผมอนิเมะแล้วก็หน้ากาก
I'm the leader of the pack.
ไอตัวเสื้อ OVP ตัวใหม่
I'm the leader of the pack.
ส่วนคาตานะก็เป็นของกิจกรรมนี้เท่ไหมดำแดง ธีมของล็อบบี้จะเป็นสีนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวของที่มาขายวันนี้เนี่ยก็จะเป็นปืนนะครับ2อันด้วยกัน ก็คือจะมีปืนตัว MP5 แล้วก็ปืน M60 ต้องบอกว่าปืน M60 patch นี้เนี่ยเป็น patch ที่ ค่อนข้างโหด นะครับค่อนข้างโหดเอ้ยแต่ตอนลง คลิปมันเป็น patch นี้ไหม เป็นตอนลงคลิปมันเป็นแผ่นนี้อยู่นะครับต้องบอกว่าเป็นปืน M60 ที่ค่อนข้างโหดนะเรามาดูกันที่ MP5 ก่อนละกัน MP5 เปลี่ยนดีกว่าอันนี้ เอานั้นมาเอามาใส่เล่นเพราะมันน่ารัก เป็นเนี่ย MP5 ตัวนี้นะครับมันจะเป็น MP5 สีม่วงนะครับ ลดความเร็วในการ reload 1แล้วก็บวก magazine 1เจาะเกราะ2ตัวนี้ก็จะยิงแรงๆหน่อยนะครับแล้วก็กระสุนเยอะแต่ว่าจะยิงค่อนข้างช้าลั่นช้านิดนึงใครที่เป็นสายลากหัวหรือว่าเป็นสายชอบแบบยิงไวๆอาจจะไม่ค่อยถูกใจปืนตัวนี้เท่าไหร่ นะครับส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ยิงแรงๆตัวนี้นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นปืนติด top ยิงแรงของ MP5 แล้วกันเนื่องจากว่าตัว MP5 เนี่ยหรือ MP5 เนี่ย เจาะเกราะ2เนี่ยจำได้ว่าไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมี ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวแรงที่สุดละ ต่อนัดนะต่อนัดแรงที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดยิงแล้วนับ damage ต่อวินาทีหรือว่าความเสียหายต่อวินาทีเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้สุดเพราะ ไม่มีอัตราการยิงนะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีอัตราการยิงเหมือนกันแต่ว่าราคาก็จะถูกกว่าตัวนี้แหละอันนี้มันระดับ สีทองอะพวกแบบตู้ EVO ก็อาจจะแพงกว่านิดนึงนะครับตัวนี้ก็จะถูกกว่า ใครที่สายสะสมก็สามารถเอาไปได้ใครที่ยังไม่มีปืน MP5 ที่ stat ถูกใจก็เอาไปใช้ก่อนได้ถ้าเกิดใครที่มีปืน MP5 ที่ stat ถูกใจแล้วเช่นมีตัวนี้แล้วตัวนี้แล้วแบบเอ้ยผมพอใจกับ2ตัวนี้แล้วผมไม่เอาแล้ว ก็แล้วแต่น้องตามใจไม่ต้องซื้อก็ได้เนาะ ส่วนอีกปืนหนึ่งที่จะมาด้วยกันนะครับก็คือปืน M60 นะอย่างที่บอกไปว่า M60 patch นี้เนี่ยคือแบบ ยิงมันเหลือเกินนะครับหลายๆคนก็จะชอบไปใช้ M60 ตัว นี้นะครับที่บวกอัตรา2แล้วก็ ใช่ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้บวกอัตรา1แต่ว่าพี่ชอบใช้ตัวนี้ นะบวกอัตรา1แต่ว่าบวก damage อีก2ก็ยิงไกลก็ยิงแรงแรงมากๆนะ ใครที่ชอบตัวไหนก็ไปใช้ตัวนั้นแล้วกันแต่ของที่จะมาวันนี้นะครับมันจะเป็นตัวนี้นี่ เห็นได้จากตัวนี้ไหม โลโก้ด้านขวาบนนี้ ก็จะเป็นธีม Scorpio นะครับก็คือตัว Orion เองตัวละครใหม่เป็นธีมนี้ตัวนี้ก็บวกระยะ1ความเร็วในการ reload 1แล้วก็ลด magazine ถามว่า stat ดี <coughs> ถึงขนาดต้องแบบ อยากได้อยากโดนมาเป็นเจ้าของไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะตรงๆนะครับเพราะว่ามันก็ ในระดับสีเดียวกันมันก็มีตัวนี้ที่บวกอัตราการยิง2อยู่นะครับก็น่าจะใช้ได้ดีกว่า ใน โดยปกติโดยทั่วไปตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้ดีกว่า ส่วนใครที่เป็นสายที่มีงบนะครับอยากจะมาจับแบบนี้ บวกอัตรา2กับแม่นยำนะครับ Force Saber Tooth นะหรือว่าจะเป็นตัวนี้ยิงแรงๆเจาะเกราะไป2นะหรือจะเป็นตัวนี้นะยิงไกลๆหน่อยเพิ่มระยะ หรือตัวโปรดของพี่ก็คือได้ยิงแรงแล้วก็ได้ยิงเร็วคือยิงแรงไม่สุดเท่าตัวนี้ต่อนัด ยิงเร็วไม่สุดเท่าตัวนี้แต่ว่าเป็นการผสมผสานระหว่าง การยิงแรงกับการยิงเร็วเข้ามาก็เป็นตัวนี้ คือตัวนี้มันได้ระยะที่เราอาจจะได้ใช้น้อยหน่อยตัวนี้ได้แม่นยำที่เราอาจจะได้ใช้น้อยหน่อยแต่ตัวนี้ มันไม่ได้2ค่านั้นมันได้ damage กับอัตราการยิงซึ่งมันเป็นค่าที่ดีทั้งหมดเลยนะบวกมา damage อัตราการยิง ก็ เลยเลือกตัวนี้ นี่คือพูดมานี้ไม่ได้โฆษณาตัวใหม่แต่อย่างใดนะโฆษณาตัวเก่า ตัวใหม่มันแบบเอาตรงๆ stat มันไม่ค่อยดีอะนะก็เงินเหลือจะซื้อเก็บอะไรก็ตามใจนะเงินไม่เหลือก็ เก็บตังค์ไว้เถอะน้องไปซื้ออย่างอื่นมีเยอะแยะให้น้องซื้อนะโอเค ส่วนใครที่บอกไม่มีเงินเลยไม่มีเงินเลยชีวิตนี้ยากจนมากนะครับพ่อแม่ไม่ให้เงิน แต่ความจริงมันก็เปิดเทอมแล้วก็ควรจะมีเงินได้แล้วนะ ก็มีกิจกรรมฟรีอยู่เดี๋ยวค่อยไปเปิดตอนเวลาเหลือนะครับตัวกิจกรรมปืนนี้นะครับจะมาในตู้แบบ ตู้กาชาง่ายๆ ตู้กาชาง่ายๆแบบ อย่างเงี้ย กาชาประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ ใช้ถ้าจำไม่ผิดใช้85กับ60เหรียญในการแลกปืนถาวรนะครับทั้ง2อันก็คือ MP5 จะใช้85ส่วนตัว M60 ใช้60เหรียญนะ ง่ายๆ
I'm the leader of the pack.
ส่วน อย่าง ที่บอกไปว่าถ้าเกิดใครบ่นว่าไม่มีตังค์เลยนะครับเชิญ กดด้านขวาบนนะครับ ด้านขวาบนนี้เห็นรูปปฏิทินกิจกรรมไหมกดเข้าไปแล้วไล่ดูทุกอัน นะครับน้องจะเห็นว่ามันจะมีอะไรฟรีบ้างหน้าแรกนี่มีผูก ID รับฟรีไป นะครับหน้าที่2เนี่ยตอนนี้เป็นกิจกรรมโลหิตอาฆาตมันก็จะมีหน้า อันนี้เรียกว่าหน้าไฮไลท์กิจกรรมแล้วกันเป็นกิจกรรมเด็ดๆว่าแบบเอ้ยมันแจกชุดนะแจกปืนถาวร2กระบอกนะแล้วก็แจกตัวละครโอไลออนฟรีด้วย นะครับ อันนี้จะเป็นแบบละเอียดนะครับก็คือจะบอกเลยว่าอันนี้จะมีรับเข็มกลัดรับแบนเนอร์รับภาพโปรไฟล์มีชุดมีปืนมีเงินมีตั๋วสร้างห้องมี คูณ2 EXP คูณ2 โก มี loadout หรือว่าตัวกล่อง เรียกว่ากล่องอะไรอะ กล่อง loadout อะมี skin ระเบิดมี airboard นะครับมี ตัวละครมีปืนแล้วก็ยังมีท่าทางด้วยนะอันนี้ก็คือจะบอกค่อนข้างละเอียดนิดนึง ส่วนวิธีการได้มาไปดูคลิปเก่าพี่แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คงไม่ได้บอก นะนอกจากนั้น <coughs> ไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆน้องเห็นว่าเฮ้ยอันนี้ก็จะมีกิจกรรมฟรีอีก แจกปืนแจกตั๋วนะครับตั๋วกาชาเยอะแยะเลย ประกาศจับโอไลออน กดเข้าไปก็จะแบบ <coughs> มันเป็นแบบเว็บไซต์ของโอไลออนนะครับนี่ บอกว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ดีไซน์เป็นยังไงนี่ตาแดง นี่โอ้ยอันนี้เท่ว่ะ นะ นี่ กด ดู skill อันนี้คือร่างตอนเป็น skill นะครับ นี่ combo skill ด้วยใครที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะเอาโอไลออนไปใช้กับใครดีนะครับก็มาดูได้เนี่ยเขามีแนะนำ combo skill ว่า เป็นสายโต้กลับนะครับพอเปลี่ยนโอไลออนแล้วแบบ ฆ่าได้เดินผ่านกระสุนได้โอ้โหอย่างโหด อันนี้ต่อสู้ระยะประชิดนะครับ ความจริงมีหลาย combo พี่มีคลิปไว้แล้วเดี๋ยวเจอกันใน 44 แน่นอน นะครับปิดออกมา อันนี้ก็เป็นรายละเอียดกิจกรรมนะครับก็เข้ามาดูว่าต้องทำยังไง ได้อะไรบ้างนะครับ อ๋อมันจะมีการเปลี่ยนนิดนึงนะครับเผื่อใครที่งง ไอตัวแรกกับชุดโลหิตเนี่ยน้องเห็นว่าเอ้ยมันได้มาจากไหนพี่อาร์ตมันได้มาจากนี่ภารกิจข้างๆนะครับ มันจะทำให้ตรงฝั่งซ้ายเนี่ยน้องเนี่ยน้อยลงจะได้ไม่ต้องเลื่อนหาบางทีเดี๋ยวแบบหากิจกรรมไม่เจององแงอีก มันจะรวมมาเป็น1กิจกรรมอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาจะแบ่งเป็น2แท็บนะ ก็คือเข้ามาก็ไปทำภารกิจตามนี้รับโทเค็นมาก็มาแลกที่หน้านี้ได้ ครับ ดังนั้นไอ้พวกกิจกรรมพวกนี้ก็ลองเข้ามาดูนะครับว่ามีแจกฟรีบ้างทั้งหลายนะ ถ้ามีแจกฟรีก็จะมาอยู่แถวนี้แหละ อีกอันหนึ่งที่มันจะอยู่ก็คือด้านขวาบนที่ตอนนี้มันยังไม่เปิดตัวนี้ปึ๊บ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 ก็จะมีกิจกรรมแจกฟรีนะครับนอกจากนี้เราก็ไม่ต้องไปขอพี่ที่เพจเพราะพี่ไม่แจกนะโอเคไหม อยากได้อะไรก็เข้าไปเล่นกิจกรรมในเกม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสามารถไม่สามารถเลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสามารถไปติดตาม เพจ Garena Free Fire เพื่อติดตามเขาเรียกอะไรข่าวสารอย่างรวดเร็วนะครับติดตามเพจพี่นะครับเพจอาร์ตโตติดตาม YouTube พี่ติดตาม TikTok พี่ที่ไม่ค่อยมีสาระแล้วก็ติดตาม IG ที่แบบว่าดูชีวิตแบบดีๆนิดนึงนะครับหลอกลวง ได้ ก็ไปเจอกันไปละบ๊ายบาย